พี่อ๋อย
พี่อ๋อยฮัลโหล
พี่อ๋อยเข้าแล้ว
พี่อ๋อย
เมื่อกี้ก็ถามแล้วใครมีของให้เบลบ้างไม่ ไม่เขาอยากถ่ายรูปไง เหนื่อยใคร
หมดยังหมดยัง
หน้าเรามันมากเลยเลยอยาก
โอเค มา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 
ยังก็ยัง
เนี่ยถ่ายรูปสบายเลยนะ ถ่ายรูป
มองพี่ดิวนะ1 2 3โอเคค่ะ
ปลา
6 7 8 9 10แล้ว
ปลา
หัวหน้า
หัวหน้าทีมสายรุ้งของเบลล่า เขาเป็นหัวหน้าทีมสายรุ้ง
หัวหน้า
หัวหน้าเขา ทอมอ่ะเออทอมอ่ะ
หน้าสาย
หัวหน้าแก๊งทอมอ่ะ โอเคปะ
พี่เบลไม่เก็ตคือมีด่าเลย
เอออ่ะ1 2 3จะกดไปแล้ว
สายลุยของเบล
เนี่ย
ไปถ่ายคลิปด้วยนะ
กดจนชัตเตอร์แม่งค้างเลย
มาแล้วสายลุกคนที่สอง
ด้วยโหมีความนอบน้อมอ่ะ นี่รองหัวหน้าทีมใช่ไหมพี่อ๋อยดูพี่อ๋อยถือ1 2 โอ้ยสมาธิ1 2 3
ใช้พี่พูดถึงข่าวของนะ
บอสอยู่นู่นบอส จะให้สายลุงมาเราเร็วหัวหน้าผู้หญิง
ไหว้กันเลยทีเดียวพอแล้ว
น้องมาดีสามน้องมาดีสาม หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
แล้วก็ข้างในต่อปิดม็อบ
ข้างในเร็วเข้าเดี๋ยวหมดโอกาสแล้วนะ
เข้าอยู่เข้า
ใส่ลูก เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนได้ไหม
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรเคลียร์ได้ใครยังไม่ได้ เข้าพี่ปาเข้าไปพี่ปาเข้าไป
ขอแก๊งโดนงานโดดเรียนก่อน โดดเรียนโดดงาน
มาเร็วมาเร็วมาเร็วจะไปแล้ว
เมดูซ่า เล่นอะไรกัน
ข้างนอกหมดแล้วข้างใน ไม่มีใช่ไหมเข้า
มีค่ะมีหนึ่งค่ะ
ไหนหนู
เพิ่มแสงหนูค่ะเพิ่มแสงเพิ่มแสงเพิ่มแสง
แสงค่ะเพิ่มแสง
เพิ่มแสงแล้วพี่เบลก็หายใช่ไหมเนี่ย
เพิ่มแสงหน่อยค่ะเปิดแฟลชด้วยเปิดแฟลชด้วย จะบอกว่าสีต่างกันชัดเจนมาก
อย่าว่าน้องอย่าว่าน้อง
เพิ่มแสงด้วยพี่เบล
เบลแอนเบล
ทำปากจือด้วย
มีสปอตไลท์ ยิงหน้าเดียว
เบลอย่าก้ม
แดง
เอาเข้าไป
อ้าว
เฮ้ย ยิ้มทำไมยิ้มทำไม
มืออะ
ยิ้มทำไม
มืออะ เอาหมดแล้วเหรอ เข้าแล้วนะ
ขอทั้งทีมได้ไหม
หลังๆรูปไหนที่แขนเบลมองกล้องส่งกัน
ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรแล้ว
ครับอย่าเหยียบบนรังผึ้งมันหัก
เขาเบาอยู่
หายไปแล้ว
ไม่มีใครเข้านาน
อย่าเนียนอย่าเนียน มานี่มานี่มานี่เร็ว
ใครเข้าไหม
ออกมาออกมา
ไหนวะ
ใจเย็นใจเย็น
ยังค่ะยัง
มีความเนียน เนียนได้อีก
เร็วเร็วเร็วเข้าเขาบอก
ข้างในค่ะ
พี่เจเร็วหนึ่ง
แว่นให้เบลเอาแว่นให้เบลก่อน
ก็ได้
อ๋อพี่เบลมองไม่เห็นเนาะ
ปรับแสงไหมคะไหนอะตรงไหน
ยังยังยัง เขาด้วย
หมดยังค่ะหมดยัง เขา
โอ้โหถอดเสื้อก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วไม่ฟิน
เอาออกให้หมดโทรศัพท์เอาออกให้หมด
ก็ลืมนะพี่สรุปไม่ได้ถ่ายเฮ้ย เขาพี่เขา
พี่แพตตี้เบบี้ อะไรอะไรส่งมอบกล้วยตาก
แต่พี่เบย์แบบมองกลับหยิบกล้องฉันไป เนี่ยค่ะ อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่เป็นไร
เซ็นพร้อมกัน
เย็นพี่อ๋อยใจเย็น
มันบอกว่าไม่
ยกไปทีเดียวยกไปทีเดียว
หนูเข้าแล้วนะคะ
แพทภาวา
9 10
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วพี่แพท
พี่แพทหมดเวลาแล้ว
6 โมงเย็นแล้วเพลงชาติขึ้นแล้ว
ยืนตรงยืนตรง
บีบีถ่ายไปแล้วนี่
บีถ่ายเยอะแล้ว
เหลือสองเหลือเส้นสองคนเส้นสองคน
วันนั้นก็คู่ยังไม่พออีก
แล้วเนี่ยคนนี้หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
แล้วคนนี้พอแล้ว
นางใช้ความเนียน
เนียนอ่ะ
เด็ก
หนูหนูหนู บีบีมานี่
เอาเซ็นก่อน
มี กดให้โฟกัสนะ
เดี๋ยวนะ หนึ่ง
หมดแล้วนะคะ ปิดจ็อบถ่ายรูปสตูดิโอปิดแล้วนะคะ
ตั้ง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 
ไม่ฟังแล้วไม่ฟังแล้ว
ทันดิ
มาเริ่ม
ไม่ใช่หมายถึงพี่ซันเข้าไปนี่ของพี่แอน
เธอทำอะไรกันเมื่อกี้
ซันยังไม่ได้ถ่าย
กดไม่ทันซันยังไม่ได้ถ่าย
เลย
น่ารักน่ารัก
บิวขอซันรูปนึงได้ค่ะได้ค่ะ
พี่ซันตอนนี้เป็นซันซันแล้ว
ค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องจ่าย
ดิวดิวเดี๋ยวซันเข้าแล้ว อย่างเร็วเดี๋ยวเราจะเข้าอย่างเร็ว เราจะเข้าอย่างเร็วน่ารักมาก
พี่สาวดิวมากพี่
พี่
เบลว่าไปเลยยืนเลย
อันนี้ของพี่เองฉันเล่าตายแล้ว
ซันนั่งรอเลยหนู
ตรงนี้
เจมแล้วพี่ยังไม่ได้เลย
ซันเมื่อยไหมลูกนั่งก่อนก็ได้ นั่งก่อนได้ไม่เป็นไรเบลไม่ใช่นั่งบนเก้าอี้
รอบน้องมาก เบาเบาเรียนจบแล้วใช่ไหม
แย่เต็มช่วงนี้ไม่ต้องออกอะพูดจริง
น้องเบลค่ะน้องเบลเด็กมปลายป่ะคะเนี่ยเราเด็กมหาลัยนะเธอ
พี่ชายเลยแม่เต็มมาก
โรงเรียนคอนแวนต์
พี่ซันทำหน้าที่เหล่
ทำหน้าที่เหล่ ทำหน้าที่เหล่
มองกล้องพี่ดิวนะ
หน้าที่เหล่
มันไม่มี
ใส่ถุงหน่อยก่อนได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
พี่โอ้
เดี๋ยวนะแล้วใส่
โอ้โหพี่โอ
ป่า
เรียน
นั้นให้น้ำเย็น
เดี๋ยวโดนหัวไปลูก
กลัวไงน้ำเย็นอ่ะ
ดีละวันนั้นอะเจมลงไปไม่เจอเลยโอ้ยน้ำหายประมาณ38แท่งแล้ว
ดีนะ
เอาไปแล้วหาย โอ้ตรงนี้มันจะหายไหมอะคะโดนฝนอะ
ไม่กลางพี่โอบอก
ไม่กลางไม่กลางด้วย
เพราะทำหายค่ะหลังจากวันนี้เอาไปทำหายเลย
เพราะว่าบีบีจะขโมย
ไม่ใช่
เอาธรรมดาหน่อยพี่เบลกลับไปทำกันบ้าน
ขอโทษนะคะ
มีความฟินอ่ะ เพราะเบลบอกว่าเซ็นข้างในก็เวลาเงยจะได้มองเห็น
อ๋อ
โยน้องไหมอ่ะพี่
คือแบบพี่อ๋อยจำได้ยังไงเรื่องราวของมัน
อยู่
ลืมเลย ลืมเล่าเรื่องพี่โอเลยอ่ะ
เบลลุก
ของยกของให้น้องหน่อย
ยกของให้น้อง
เอาไปรถเลยเอาไปรถเลย พี่แพทไปเอากระเป๋า
โอ้โห เราต้องเอามั่งปะถอดตรงนี้ออกให้เซ็นตรงพุงเหรอ
เอาด้วยไหม
เดี๋ยวกลับแล้ว
ปล่อยให้พี่เบียร์ไปอ่านหนังสือ
ไปอ่านหนังสือทำอะไรนะเรียงความบทความ สู้
ไหน คิมล้วงโทรศัพท์
มีสองตัว เดี๋ยวตอนนี้เก็บไว้เลย
แม่มา
ไม่รู้กล้องใครถ่ายรูปเรา
บ๊ายบายค่ะ